के सामाजिक आर्थिक राजक्रीय न्याय विचार्यक्ति नंबिक उपासने स्वात สวัสดีพระวันดวงด้วยดวงวันเตะมาดูวัดข้าที่เล็กตีกูยาวาเดี๋ยวจะได้กันที่มาตู่สามารถเดินเด็กข้าที่เยียวยาได้ดีบริการทัวร์บาลนี้นุ่มดีสุดกันที่ดูแต่สังเกติภามาดีน้ำชาดีด้านชาเบล ハンドプモトウダナイワトウンバットネシビラナウエンバーティングラリッパタヤネチナトンドウィシャビザナワンドウナマゲナウェアイプシコンドウアンギカイシササナワギェディシコンディデウェイラバザナマタギゼ